สวัสดีครับ ตอนนี้ยามเช้านะ 7:30 ที่บ้านสวนภูทะเล อันนี้ผมถ่ายให้เห็นวิวภูเขานะ แล้วก็ถนนคอนกรีตที่เราสร้าง ขึ้นมานะ แปลงนี้คือแปลง A7 แล้วก็ ตรงนี้คือถนนภายใน เราก็เทถนนเมนช่วงกลางเนี่ยไป ได้เกือบตลอดแล้ว เกือบสุดแล้วนะ แต่ที่เรามันเยอะนะ ที่เรามันเยอะแปลงนี้ยังเหลือนะ ธงแดงที่เห็นเนี่ยไปด้านหลัง นะ ยังเหลืออยู่ แปลงนี้ A7 เนื้อที่ 346 วาค่อนข้างใหญ่นะ ก็ขายอยู่ที่วาละ 4,900 เมื่อวานนี้ก็มีลูกค้ามานะเมื่อวันซืนนี้ก็มีมา ก็ต่อราคาอยู่เราก็ ลดได้บ้างนะแต่จะโหจะให้ลดเยอะๆเลยมันไม่ไหวนะต้นทุนเราสูง ดูสิเราทำสาธารณูปโภคให้อะ ถนนนี่กว้างแบบรถ10 ล้อวิ่งสวนกันสบายเลย 6 เมตรนะ แต่ว่าไอ้ขอบด้วยข้างละ2ข้างละเมตรนะก็ตก8 เมตร แล้วดูไฟถนนเนี่ยกลางคืนนี่สว่าง สว่างมากเลย สว่างมากเลย แล้วก็ เราก็มีต้นไม้ให้ ผมช่วงนี้ผมไปซื้อต้นไม้ทุกวันเลยนะ วันหนึ่งท้ายเต็มท้ายกระบะมาทุกวันนะคนปลูกก็ปลูกเท่าจะไม่ทัน นะผมก็ช่วยปลูกบ้างช่วย จัดต้นไม้ให้นะ คือ ผมว่าแปลงเนี้ยนะ เป็นแปลงเกษตรที่ว่าผมว่าน่าจะใหญ่ที่สุดที่ ในประเทศไทยนะ ผมว่าผมทำเนี่ยใหญ่ที่สุดละ30 กว่าไร่นะโดยมีสาธารณูปโภคให้ ครบนะ แล้วผมก็ดูแลให้อย่างลูกค้าก็คุยกันได้นะบอกให้ดูแลให้6 เดือนปีหนึ่งหรืออะไรเงี้ยเราก็ดูแลให้นะเพราะว่า เราขายไปเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้ลูกค้ารกนะหรือหญ้ารกอะไรเงี้ย มันก็พลอยให้ขายแปลงข้างในแปลงอื่นไม่ได้ ดังนั้นเราก็เหมือนต้องถูกบังคับให้ดูแลให้ลูกค้าไปในตัวอยู่แล้ว นะช่วงแรกก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรกันนะ ก็ดูแลให้ฟรีกัน จะเห็นว่ามีมะเขือ เต็มไปหมด เมื่อเช้าก็มีพรรคพวกกันมาเยี่ยมชมโครงการคนหนึ่ง เขาก็มาเก็บมะเขือไปนะบอกว่าโอ้โห ปลูกต้นไม้ สารพัดชนิดมีครบทุกอย่างว่าอย่างนั้น ผมก็เลยยังคุยเล่นๆนะเลยว่าลองทายได้ว่ามันมี ถ้าต้นไหนไม่ รู้จักหมดทุกต้นเนี่ยผมให้1,000ผมก็พูดเล่นๆกันเนาะ เขาก็ไม่รู้จักทั้งหมดหรอกมันเป็นไปไม่ได้นะ ผมยังจำชื่อไม่ได้หมดทุกแปลงเลยนะไอ้ทุกต้นเลยนะ ถ่ายเห็นบรรยากาศทั่วไปนะ พี่ชายผมอะเขาก็บอกว่า ผมเนี่ยอายุ62แล้วทำไม ไม่พักนะ ไม่พักผ่อนไม่หยุดทำงานอะไรเงี้ย เพราะว่าผมจะพูดให้ฟังว่า ผมเคยคิดว่าเกษียณแล้วอ่ะผมก็ต้องทำสวนนะ ผมก็ต้องทำสวนเกษตรอะเกษียณแล้วอ่ะก็ต้องทำไร่สองไร่เพื่อไว้อยู่ไว้กินใช่ไหม แต่ ทุกวันเนี้ยผมก็ทำเหมือนไม่ได้ทำงานนะ ก็มันทำสวนเกษตรของตัวเองนั่นแหละ เช้ามาก็มาเก็บ ของในสวนไปทำอาหารนะนี่แฟนเขาก็ภรรยาผมก็ยังเก็บอยู่เลย นะก็มีของไปทำข้าวกินทุกวัน นะแล้วก็ ตอนเย็นเขาก็มีที่ออกกำลังกายก็มาเดินนี่กัน ก็ ถือว่า ถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้มาทำงานก็ไม่ได้ทำงานนะ เหมือนกับ มีความสุขในการที่จะหาต้นไม้มาให้ลูกค้าปลูกนะ เรา คิดดูว่าไร่หนึ่งนะใช้ต้นไม้เยอะมาก ผมขนมาเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่ามันกี่คันรถเนี่ย ไร่หนึ่งเนี่ยใช้ต้นไม้นะผมว่า เป็นร้อยร้อยต้นแล้วทั้งหมดทำไปทั้งหมดเนี่ย30 กว่าไร่คุณว่าต้องใช้ต้นไม้เท่าไหร่ นะผมก็ขนมาผมไม่ซีเรียสหรอกผมเจอผมก็ช่วยอุดหนุนแม่ค้าคนนู้นคนนี้มา หรือว่านี่ยังไม่ได้ไปขอที่ป่าไม้นะป่าไม้ของชะอำ ถ้าไปขอก็ได้ แต่ต้นไม้เขาจะเล็กๆหน่อย ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็มีโอกาสจะไป ให้เรา หาจน พอใจก่อน นี่อย่างแปลงเนี้ย ก็โตแล้ว มะเขือพวงก็เริ่มมีลูก มีผลแล้ว แล้วก็ ต้นแคก็ใหญ่นะมีถั่วฝักยาวมีมันญี่ปุ่น มันญี่ปุ่นนี้หลากหลายสายพันธุ์มากนะผมหามา จะถ่ายให้เห็นว่า ผมก็ เหมือนได้ทำงานอดิเรกไปนะหาต้นไม้มาปลูกให้ลูกค้าแล้วก็ดูแลไป ก็ว่าจะทำแบบสบายๆไม่ซีเรียสอะไรมากนะ แล้วก็ ดูแลลูกค้าไป เพราะง่ายๆเราก็คิดว่าเราก็ต้องปลูกต้องดูแลต้นไม้อยู่แล้วก็ทำแบบนี้ไปเลย ได้ทั้งขาย ที่ด้วยนะ ได้เงินด้วยแล้วก็ได้ มีที่เหลือตอนสุดท้ายแล้วอาจจะเหลือไร่ครึ่งไร่เราก็เหมือนได้ฟรีจากการทำงาน นะ แล้วก็ได้มาพักผ่อนดูแลต้นไม้ให้ลูกค้าด้วย ใครอยากจะได้นะแปลงนี้307 วาก็เมื่อวานนี้เขามาต่อ 4,000เราก็ไม่ได้ให้นะ เพราะว่า ถ้าเราลดให้ บ้าง100 200แล้วก็ลดได้แต่โอ้โหต่อเยอะเกิน แปลงนู้นอีกเหล็กแปลง ไอ้ย่านนี้ที่โฉนดพร้อมโอนแล้วนะมี3แปลง ติดต่อมาได้นะครับสวัสดีครับ